เรื่องอันตรายครับถ้าเกิดว่า เด็กครับอยู่ในรถกับเราด้วยครับสิ่งที่ไม่ควรทำครับที่สรุปกันมาคร่าวๆครับข้อแรกครับ การปล่อยเขาครับอยู่ตามลำพังครับถ้าเกิดว่าเขาหลับครับจะมีผู้ใหญ่หลายท่านครับ อาจจะเผลอเลอครับเห็นเด็กหลับอยู่ไม่กล้าปลุกครับก็ ปล่อยลูกครับหรือเด็กเล็กๆครับไว้ในรถแล้วก็ไปซื้อของกลับมาครับไม่มีเด็กขาดอากาศหายใจครับก็มีโอกาสครับที่เขาครับจะเสียชีวิตขึ้นได้ครับ2ครับที่ควรระวังนะครับถ้ามีเด็กไปด้วยครับก็คือการล็อกประตูครับเปิดกระจกครับหรือว่าการครับไม่ให้เขากดครับปุ่มพวกปุ่มสตาร์ทครับพวกนี้อันตรายครับ3ต่อเนื่องกันมาเลยนะครับก็คือว่าบางท่านครับสนุกครับอยากให้เด็กได้เรียนรู้ก็นำครับเด็กของท่านครับขับไปด้วยครับนั่งอยู่บนตักข้างหน้าครับสำหรับคนขับครับแบบนี้ครับอันตรายครับเกิดเบรกหรือฉุกเฉินขึ้นมาครับ ท่านครับก็จะได้รับอุบัติเหตุทั้งตัวท่านเองแล้วก็ตัวเด็กด้วยครับ แล้วก็สุดท้ายครับที่เจอกันบ่อยนะครับสำหรับสายมูครับบางคนครับจะนำครับตุ๊กตาครับซึ่งมันดูน่ากลัวเกินไปครับถ้าเกิดว่ามีเด็กเล็กเกินไปครับมันก็ยังไม่เหมาะครับที่เขาจะเห็นแบบนี้ครับเขาก็เกิดการกลัวครับแล้วก็หลอนครับผมจะทำให้เด็กครับไม่สบายใจครับเสียสุขภาพครับถ้าเกิดว่าจะติดรถไว้ครับถ้ายังเด็กเล็กเกินไปผมแนะนำว่าเป็นสิ่งที่สวยงามน่ารักน่ารักแบบนี้จะดีกว่าครับมีข้อสงสัยครับสามารถสอบถามได้ในเพจ Facebook Mahahengประกันภัยครับพิมพ์ Mahaheng ภาษาอังกฤษ เว้นวรรคประกันภัยภาษาไทยขอบคุณครับ